ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะวันนี้แอดมินขออนุญาตนะคะขอเกาะติดสถานการณ์ ทางแถบชายแดนไทยกัมพูชานะคะ ทางช่องอานม้านะคะ ตอนนี้ ช่องอานม้าถึง จุดเดือดแล้วนะคะเพราะว่าในวันนี้นะคะวันที่27นะคะสถานการณ์ตึงเครียดนะคะแล้วก็ดุเดือดมากทางช่อง อานม้านะ ช่องอานม้า อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะซึ่งช่องอานม้านี่ก็ดังไปตั้งแต่ เมื่อเดือนที่แล้วเนาะถ้าจำไม่ผิดนะ ที่ได้เกิดการสู้รบกันนะคะ แล้วก็ช่องอานม้านี่ เขมรเนี่ยเข้ามายึดครองนะคะไทยก็ยึดคืนได้นะคะตอนนี้นะคะมันก็ถึงจุดเดือดอีกครั้งหนึ่งเมื่อทหารเขมรนะคะซึ่งได้การทำการยั่วยุ หลายระบบหลายอย่างเลยนะคะในวันนี้ก็ได้เปิดฉากใช้ ปืนเล็กนะคะแล้วก็เครื่องยิงระเบิดนะคะยิงเข้ามาในดินแดนของไทยนะยิงเข้ามาที่เนิน600แล้วก็เนิน527นะคะซึ่งอยู่ในแผ่นดินของไทยนะคะ ซึ่งไอการยิงปืนเล็กแล้วก็ยิงลูกระเบิดนะเครื่องยิงลูกระเบิดนี่ค่ะ ทหารเขมรยิงมาจากเนิน677นะคะซึ่งทหารไทยของเรานะคะ รู้หมดเลยนะคะว่าตำแหน่งการยิงอยู่ตรงไหนนะคะ และทหารไทยเรารับรู้มาตลอดเวลานะในการเครื่องกำลังพล เคลื่อนยุทโธปกรณ์อาวุธหนักเข้ามาประชิดชายแดนนะคะและทหารไทยเราก็ตรวจพบนะคะว่าไอ้เครื่อง ยิงนะคะ ระเบิดไม่ว่าจะเป็นรถถังปืนใหญ่นะคะแล้วก็ เครื่องยิง จรวดนะคะ ที่มีหลายลำกล้องนะคะ เดี๋ยวขอแอดมินเช็คนิดนึงนะคะ เครื่องยิง BM 26นะคะ ที่มีหลายลำกล้องที่ทหารไทยและคนไทยหวั่นวิตกนะคะเพราะว่า ไอ้เครื่องยิง BM 26นะเครื่องยิง ระเบิดนะคะเครื่องบิน หลายลำกล้องนี้นะคะมันสามารถยิงได้ถึง130 กิโลเมตรเลยนะคะซึ่งมันก็จะไกลเข้าไปในตัวเมืองนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเมืองอุบลราชธานี ในตัวเมืองที่ระยะใกล้ๆนะคะ มันเป็นอันตรายมากๆนะคะซึ่งทหารไทยเราก็สามารถ จับได้หมดเลยนะคะว่าซุกซ่อนอยู่ตรงไหนมีการเอามาแอบไว้ในป่าด้วยนะคะในป่าเขตชายแดนเขมรซึ่งห่าง จากชายแดนไทยประมาณ 300 เมตรเท่านั้นเองโอ้300นี่ไม่ไกล เขมรมันยิงปืนเล็กเข้ามาใช่ไหมคะ แล้วก็ ยิง เครื่องระเบิดนะคะเข้ามาในดินแดนของไทยนะคะไทยก็ตอบโต้นะคะแต่ไทยตอบแค่ตอบโต้ ไทยจะไม่พยายามที่จะไปตกหลุมพรางนะคะเพราะช่วงนี้เขมรมันพยายามจะสร้างหลักฐานเท็จนะคะพยายามที่จะนำเรื่องราวต่างๆขึ้นไป ฟ้องสู่ศาลโลกไปฟ้องต่อ UN ไปฟ้องต่อผู้นำหลายๆประเทศนะคะเพื่อจะให้ตัวเอง เป็นที่สงสารเพื่อจะให้ตัวเองน่ะ ตกเป็นผู้ถูกลุกลานผู้ถูกรังแกผู้ถูกยั่วยุแต่จริงๆแล้วทหารเขมรนะคนเขมรนี่ เป็นคนก่อกระทำทั้งนั้นเลยนะก่อกระทำกับประเทศไทยก่อกระทำต่อคนไทยนะคะ ยั่วยุไม่ว่าจะเป็นการปลุกหมอบทุกท่านที่ติดตามข่าวสารก็ทราบแล้วใช่ไหมคะ และรวมถึงเนี่ยค่ะมันขนอาวุธเข้ามาขนทหารเข้ามา ประชิดชายแดนตอนนี้มันก็เริ่มยิงปืนเล็กแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ยิง เครื่องยิงระเบิดเข้ามาในดินแดนของฝั่งไทยนะตามที่แอดมินนกบอกแล้วนะคะว่า ยิงเข้าสู่ เนิน610แล้วก็เนิน527นะคะ แล้วก็ฐานการยิงของเขมรนะคะยิงมาจากเนิน677นะคะซึ่งยังอยู่ในฝั่งของเขมร เขมรมันพยายามยั่วยุนะคะเพื่อจะให้ทหารไทยตอบโต้เพราะอะไรนะคะเพราะว่าตามที่แอดมินน้องที่ติดตามใช่ไหมคะมันได้มีการติดกล้องเนี่ยนะเขมรมันติดกล้องนะติดกล้องที่ช่องอานมานะคะ มันติดกล้องเพราะว่ามันต้องการที่จะเอาหลักฐานนี่แหละค่ะ ขึ้นสู่นะคะถ้าไทยยอมขึ้นสู่ศาลโลกนะมันจะขึ้นสู่ศาลโลกมันจะเอาไปฟ้อง UN นะเอาไปฟ้องประเทศต่างๆนะดูแผนร้ายของมันนะแล้วก็ในขณะเดียวกันมันก็จะนำคณะทูตนะคะ คณะทูตนั่นก็คือคณะผู้สังเกตการนะ ผู้สังเกตการระหว่างประเทศประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียฟิลิปปินส์ พม่า ลาวหลายๆประเทศใช่ไหมคะ ซึ่งเขาเรียกว่า ผู้ช่วยทูตทหารนะคะทูตทหารนะคะที่จะเข้ามาสังเกตการคือเขมรมันตั้งกล้องไว้แล้วแล้วมันก็จะเอาทูตอะหรือเรียกสั้นๆว่า คณะทูตเรียกสั้นว่า IoT นะคะ IoT คณะสังเกต การระหว่างประเทศนะคะผู้ช่วยทูตแล้วก็ ผู้ช่วย ทูตทหารแล้วก็ทูตทหารนั่นเองที่จะเข้ามาสังเกตการแล้วมันก็จะพามาในระยะนี้นะคะดูสิดูแผนของมันนะมันจะเอา พวกนี้เข้ามาสำรวจนะคะว่าถ้าเกิดมีการ ไทยยิงนะคะยิงเข้าไปคือไทยเปิดก่อนเมื่อไหร่เนี่ยจะเข้าแผนของมันทันทีนี่คือความร้ายกาจของเขมรนะเขมรนี่มันทำ ทุกวิถีทางยั่วยุทุกวิถีทางเพื่อจะเอาหลักฐานนะจะเอา หลัก ใช้ลิ้นอ่อนไม่ได้ขอโทษค่ะหลักฐานเนี่ยเพื่อจะเอาขึ้นสู่ฟ้องศาลโลกฟ้อง UN นะครับและจริงๆแล้วเขมรเนี่ย มันต้องการหลักฐานเท่านั้นเองเมื่อมีการพูดคุยใช่ไหมคะไทยกับเขมรเนี่ยมีการประชุมร่วมกันนะมีข้อตกลงร่วมกัน หลายหลายครั้งประชุม GBC เอ่ย ตกลงอนุสัญญา5ข้อเอ่ยครั้งแรกเนี่ยมีอนุสัญญาหยุดยิง5ข้อใช่ไหมคะมันก็ไม่ทำตามแล้วก็ตอนหลังมาประชุมกันอีกร่วมกันอีก13หัวข้อมันก็ไม่ทำตาม มันไม่ทำตามอะไรเลยไม่ทำตามอะไรทั้งนั้นเลยมัน บิดเบียนข้อเท็จจริง มันทำตรงกันข้ามไปหมดเลยนะคะ เขมรมันไม่สนใจเลยนะคะไม่สนใจข้อตกลงอะไรทั้งนั้น คือ <laughs> หลายๆท่านฟังแล้วก็คงบอก หลายๆท่านก็คงจะรู้แล้วบทบาทของเขมรเนาะ อ่อนใจเขมรจริงๆเนี่ยมันบิดเบียนหมดเลยอะ่ะ เขมรนี่มันร้ายจริงๆนะ ไม่ว่าจะ อนุสัญญา5ข้อไม่ว่าจะทำสัญญา13ข้อข้อตกลงต่างๆนานา เขมรไม่ทำตามทั้งนั้นเลยนะคะ มันผิดสัญญาไปหมดเลยมันไม่เคยทำตาม ข้อตกลงอะไรทั้งนั้นนะคะมีแต่จะสร้างสถานการณ์ยั่วยุ เพื่อจะหาหลักฐานอย่างเดียวนะคะเพื่อจะเอาขึ้นสู่ศาลโลกไปฟ้อง UN ไปฟ้องศาลโลก เขมรมันทำได้แค่นั้นนะคะ ตอนนี้มันก็ยั่วยุอยู่เนาะยิงปืนเล็กเข้ามาแล้วก็ ใช้เครื่องยิงจรวดนะยิงเข้ามาทางฝั่งไทยนะไทยก็ตอบโต้นะคะแต่ว่าไทยจะไม่ใช้ความรุนแรงให้เกิดการปะทะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าแผนของมันนะ คนไทยทหารไทยผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้บัญชาการทหารนะคะทหารบกนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ของฝ่ายทหารนะคะเขาก็รับรู้อยู่แล้วเขาก็พยายามจะไม่หลงกลนะคะต้องตามเกมไทยเขมรให้ทันนะแล้วก็เห็นด้วยว่ามันมีการตั้งกล้องนะมันก็ตั้งกล้องเพื่อมันจะเก็บหลักฐานนี่แหละมันร้ายมากคือมันพูดถึงเขมรแล้ว อ่อนใจเนาะแอดมินนกเองก็อ่อนใจแบบเหนื่อยกับเขมรน่ะ มันเล่ห์เหลี่ยมอะเล่ห์เหลี่ยมทุกสิ่งทุกอย่าง เขาถึงบอกว่าเขมรเนี่ยคบไม่ได้นะสร้างรั้วได้ก็ให้สร้างรั้วไปเลยนะคะตอนนี้เป็นที่รับรู้แล้วใช่ไหมคะว่าทหารมันเปิดเกมแล้วนะคะ เปิดเกมแล้วที่ช่องอานม้านะคะ แล้วก็ทหารเอ่ยยุทโธปกรณ์หนักๆเอ่ยมันประชิดชายแดนมันเตรียมปะทะอย่างเต็มที่แล้วก็มีการตั้งกล้องเลยนะคะ ตั้งกล้องเพื่อเก็บหลักฐาน ในขณะเดียวกันไทยก็ต้องเก็บหลักฐานเหมือนกันนะไทยก็ไทยฉลาดนะ ว่าเขมรฉลาดและไทยฉลาดกว่านะคะ เขมรมันเก่งยั่วยุนะคะ แต่ไทยนี่เก่งเก็บด้านหลักฐานนะคะ เก็บหลักฐานทุกช็อตทุกการกระทำของเขมรนะ มึงมาแบบนี้ใช่ไหมฉันก็ตอบโต้กลับไป ฉันมีหลักฐาน นี่แหละมันจึงยิ่งสร้างความเจ็บแค้นให้กับเขมรนะคะ เนาะ <laughs> เพราะว่ามันยั่วยุนะ มันไม่เป็นไปตามแผนของมันใช่ไหมคะ ทหารไทยตอบโต้แต่ทหารไทยจะไม่ปะทะรุนแรง เราก็ต้องฉลาดใช่ไหมคะ แล้วก็อันนี้พูดเรื่องนะคะ เรื่องที่ว่า ช่องอานม้าเดือดเลยนะคะ พูดว่าทหารเขมรมันยั่วยุ ใช้ปืนเล็ก ใช้เครื่องยิงระเบิดนะคะ เข้ามาในดินแดนของไทยนะคะ ตอนนี้จะมาพูดเรื่องที่สองนะคะ เป็นข่าวดีค่ะทุกท่าน เป็นข่าวดี เพราะว่าในวันนี้นะคะแอดมินนกเข้าไปติดตาม ในหลวงของเรานะคะ ในหลวงของเรานะคะ มี พระบรมราชโองการนะคะ โปรดเกล้านะคะ โปรดกระหม่อมนะคะ ให้ นายทหารชั้นสัญญาบัตรและนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรนะคะ รวมทั้งหมด 38 ท่านนะคะ ท่าน มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้านะคะ แต่งตั้ง ยศ นายทหารนะคะ แล้วก็นายตำรวจยศตั้งแต่ พลเอกพลโทแล้วก็พลตรีนะคะ ให้เข้ามา รับราชการนะคะ เป็น ตำรวจนะคะ ราชองครักษ์เป็นนายทหารราชองครักษ์พิเศษนะคะ มีทั้งตำรวจมีทั้งทหารนะ โปรดเกล้านะคะ แต่งตั้งนะคะ นายทหารนะคะ เข้ารับเป็นนายทหารราชองครักษ์พิเศษนะประจำตำแหน่งแล้วก็นายตำรวจนะคะ ประจำ ตำรวจราชองครักษ์นะคะของ พิเศษนะคะของพระองค์นะของเสด็จร10นะคะ ซึ่ง พลโทบุญสินนะคะ พาดการที่เรารู้จักท่านแม่ทัพภาคที่2ที่ท่านจะเกษียณราชการสิ้นเดือนนี้นะคะ วันที่30นี้นะคะ สิ้นเดือนนี้แล้วก็จะเกษียณแล้วนะคะ ก็ จะเข้าไปดำรงตำแหน่งเป็น นายกทหารราชองครักษ์พิเศษนะคะ แล้วก็ พลโทบุญสินเนี่ยอยู่ในลำดับที่ 20 นะคะ จากทั้งหมด 38 นายนะคะ โอ้โห นับว่าเป็นข่าวดีเนาะ ท่านก็จะหลุดพ้นจากตำแหน่งนะเกษียณหน้าที่ราชการนะคะ วันที่ 30 วันนี้วันที่ 27 นะ 27 28 29 30เหลืออีก 3 วันนะคะ ท่านก็จะได้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกทหารราชองครักษ์พิเศษนะคะ ซึ่ง คำนะคะ การโปรดเกล้านะคะ แต่งตั้งนี่ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 นะ เดือนตุลาคมนี้นะคะโอ้เร็วมาก พอท่านเกษียณปุ๊บท่านก็ได้ดำรงตำแหน่งต่อไปเลย ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมท่านไม่รับตำแหน่งในการเป็นหัวหน้าพรรคในการเล่นพรรคการเมืองนะคะท่านปฏิเสธพรรคการเมือง เพราะว่าท่านมีตำแหน่ง รอคอยอยู่แล้วนั่นเอง คือเป็นตำแหน่งนายกทหารเลยนะคะ ราชองครักษ์พิเศษนะคะ นี่เป็น พระบรมราชโองการโปรดเกล้า จากในหลวงร.10ของเรานะว่าเป็นข่าวดีนะคะ นี่แหละคนทำความดีย่อมได้รับความดีนะคะเป็นผลของการตอบแทนใช่ไหมคะโอเคเนาะแอดมินเนาะก็นำเสนอในวันนี้นะคะ พูดคุยนะคะกับพลัง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่อง Kanlayapha Madam นะคะ ก็พูดกันถึง2หัวข้อ2เรื่องด้วยกัน <laughs> ก็มี ตอนนี้ด้านชายแดนทางด้าน ช่องอานม้านะคะ อำเภอ น้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีก็เดือดเลยนะคะเพราะเขมรมันเริ่มยั่วยุยิงปืนเล็ก แล้วก็ ยิงเครื่อง ยิงระเบิดนะคะเข้ามาในดินแดนของไทยนะคะ และเรื่องที่สองก็คือ นายตำรวจชั้นสัญญาบัตรนะคะ แล้วก็นายทหารชั้นสัญญาบัตรนะคะ รวมทั้งหมด 38 ท่านนะคะ ได้รับพระบรมราชโองการแต่งตั้งนะคะ โปรดเกล้า ให้ เป็น นาย ตำรวจราชองครักษ์พิเศษ แล้วก็นายทหารราชองครักษ์พิเศษนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอโทษขออภัยพลัง FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามา ติดตามรับชมและฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ ถ้าแอดมินใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้องใช้คำพูดที่ผิดพลาดใช้คำพูดที่ไม่สละสลวยนะคะ หรือข้อมูลของแอดมินผิดพลาดนะคะ ไม่ถูกต้องนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ